มาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สุผู้สุขคนครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของ เซียนกุดจิกกันพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นวันพายตัวนี้ สิบห้าก็เป็นวันพายตัวนี้ ของเซียนกุดจิกบ่เข้าเด้อพี่น้องบนล่างวิ่งเจ็ดบ่เข้า จับคู่กับบ่เข้าเลขออกแปดแปด เพิ่นให้แปด เพิ่นให้แปดสามมันออกแปดแปดเห็นบ่ เลขล่างบัดศูนย์หนึ่ง บ่เข้าเอาไหมพี่น้อง วันจันทร์ เลขวิ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่างให้เก่าเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเป็นบนล่างให้เก่า เลขคำนวณอย่างที่ได้แต่เจ็ดเนี่ย แปดงวดเก้างวดได้แต่เจ็ดตัวนี้ ยังได้เจ็ดตัวเก่าอยู่ งวดที่เจ็ดที่แปดละเจ็ด ให้วิ่งเจ็ด มันก็ต้องมันก็ต้องมาคือว่าแล้วเนาะ หลายงวด บน ห้าหก เลขบน แปดสาม ได้ตัวเก่าตัวเดิมว่าเปลี่ยนแปลงหยัง ได้เลขตัวเก่า มีเลขสามตัวนำสองหาง เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สาม อันนี้เลขสามตัว ล่าง เจ็ดสี่ เจ็ดหกมันได้ตัวเก่าหมดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ตัวเก่าหมดทั้งบนทั้งล่าง เจ็ดเจ็ดก็มาตัวเก่าคือเก่า อืม ตัวเก่าตัวเดิม บ่เปลี่ยนแปลงหยัง ปานเอาเลข บ่ต้องคำนวณยาก เพราะว่ามันได้ตัวเก่า บนก็ตัวเก่าเลขก็ตัวล่างก็ตัวเก่า บ่ได้คำนวณยากพี่น้อง เจ้าแต่มักเด้อบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง นี่เทียบของเก่าให้เบิ่งนี่ บ่ต้อง ผิดแต่วันที่ซื่อเด้อพี่น้องนี่ ผิดผิดแต่วันที่สิบสองกับวันที่สิบห้าซื่อนี่เลขตัวเก่าตัวเดิม เลขสามตัวกับตัวเก่า เลขล่างกับตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลงหยัง เนาะแคปหน้าจอตามนี้ครับผมถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน ขอบคุณเซียนกุจิกหลายๆเอามันๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม